ก็ระหว่างทางเดินไปก็ลงจากสถานีรถไฟก็จะเจอถ้ำบาตูเลย แล้วก็จะมีคนเรียก ถ่ายรูปกับนก แต่คนนี้ก็ถ่ายรูปเรียกถ่ายรูปกับงู น่ากลัวไม่เอา แล้วก็จะผ่านเหล่าฝูงนกฝูงลิง เยอะมาก ก็มาเรื่อยๆก็จะเป็นแบบว่าสถาปัตยกรรม น่าจะเป็นแบบของ ฮินดูอะไรประมาณเนี้ย ก็วันนั้นที่ไปก็คนก็เยอะนักท่องเที่ยวเยอะ ขึ้นไป ก็เขาบอกว่า400กว่าขั้น ข้างบนน่ะที่ดูมาก็คือว่าเขาบอกว่าสวยอ่ะ
บอก400กว่าขั้น 40ขั้นจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
ก็มองขึ้นไปแล้วก็คือ สูงมาก
ยอมแพ้ ขึ้นไม่ไหว
ยอมแพ้แล้วจ้าไม่ไหวจริงๆ อันนี้เราก็ลงมา เดินแถวข้างๆถ้ำดูก็ตรงนี้จะเสียค่าเข้าก็5 ริงกิต ก็คิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ40 บาท คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็จะมีระบำแขกเต้นให้ดู ก็ ให้ติปเข้าไป เดินมาก็จะเจอเจ้านกพูดได้ แต่ว่า ถ่ายไปเขาก็เดินมาไล่เขาไม่ให้ถ่าย เพราะว่าเขาจะถ่ายเอง ก็เดินต่อเข้ามาในถ้ำ ก็จะเป็นแบบว่ารูปปั้นเกี่ยวกับศาสนาฮินดูอะไรประมาณเนี้ย ก็จะขลังๆหน่อย แล้วก็จะมีเสียงสวด อยู่อย่างเงี้ยตลอด ดูก็จะหลอนๆถ้ามากลางคืนก็คงจะไม่กล้ามา เพราะมันดูแบบว่า หลอนๆยังไงไม่รู้ ก็จบตรงนี้แหละทริปถ้ำบาตู เพราะฝนกำลังจะตกแล้ว เดี๋ยวต้องกลับแล้ว ฝนตกทุกเย็นเลยที่เนี่ย